ท่านผู้ชมทางบ้านที่ต้องการจะนั่งรถไฟจะไปกรุงเทพมหานครนะครับ โดยจะผ่านไปจังหวัดสมุทรสาครสถานีบ้านแหลมนะฮะก็มารอรถไฟตรงที่สถานีลาดใหญ่ได้ก็คือ เที่ยวแรกเนี่ยเป็น6โมง30นะครับ แล้วเที่ยวที่2นะครับก็เป็นเวลา8โมง30นาทีนะครับ เที่ยวที่ 3 เป็นเวลา 11นาฬิกา30นาทีแล้วก็เที่ยวสุดท้าย รถไฟที่จะไปจังหวัดสมุทรสาครสถานีบ้านแหลม เวลา 10วันนี้ คณะทีมงานของเรามัคคุเทศก์ ของประเทศไทยได้เดินทางมาสำรวจ survey เส้นทางใหม่สู่ตลาดร่มหุบหรือตลาดเสี่ยงตาย ซึ่งเราก็ได้มีนักท่องเที่ยวชาวฮ่องกง แล้วก็ชาวไทยได้ร่วมเดินทางมากับพวกเรา เพื่อจะรอการขึ้นรถไฟผ่าตลาดเสี่ยงตายหรือตลาดร่มหุบ ประมาณอีกสักไม่กี่นาทีแล้วครับ รถไฟก็จะเดินทางมาจากจังหวัดสมุทรสาครหรือมหาชัยนะครับ เพื่อจะมุ่งสู่สถานีรถไฟสุดท้ายคือสถานีแม่กลอง นะครับ หากว่าท่านผู้ชมทางบ้านสนใจที่จะนั่งรถไฟผ่าตลาดเสี่ยงตายต้องมาที่สถานี ลาดใหญ่ณตรงนี้นะครับณตรงนี้ที่ลาดใหญ่ แล้วคุณจะได้นั่งรถไฟเข้าไปสู่ตลาดร่มหุบหรือตลาดเสี่ยงตายกับ ให้รถไฟทับเท้าหรือเฉี่ยวร่างกายของคุณนะครับ สุดยอดครับอย่าลืม ได้พาคณะเดินทางโดยรถไฟที่จะมุ่งหน้าไปสู่ตลาดเสี่ยงตาย ซึ่งเราเริ่มต้นที่สถานีลาดใหญ่ใกล้เมืองเพียงประมาณ 3-4 กิโลเมตรเท่านั้น อีกสักแป๊บนะครับ จะพาท่านผู้ชมไปผ่าตลาดเสี่ยงตายตายตาย
ก็ลงเน็ตเลย
ครับสารคดีอยากให้คนมาขึ้นที่นี่จะได้ไม่ต้องไปรอแน่นอน ได้รับ การส่งเสริมการเดินทางโดยทางรถไฟ การรถไฟแห่งประเทศไทยสถานีแม่กลองครับก็ได้ให้ตั๋วฟรีพวกเราทั้งหมด 5 ท่านที่จะเดินทางนั่งรถไฟผ่าตลาดเสี่ยงตายครับผม และแล้วพวกเราทุกๆคนก็ได้มาถึงสถานีรถไฟ ยอดสวยมาก เราไม่ต้องเสี่ยงตายเหมือนชื่อตลาดเสี่ยงตายอีกแล้ว เพราะเราอยู่บนรถไฟ ไม่ต้องกลัวรถไฟจะทับเท้า ปลอดภัยแน่นอน ขอให้ทุกท่านนั่งจากสถานีลาดใหญ่เพียง 6 กิโลเมตรเท่านั้น ไป สี่ สาม สอง หนึ่ง ครับ จากที่รถไฟเข้าสถานีตลาดเสี่ยงตายแล้วครับ ทุกอย่างเหมือนไม่หุบ แต่ว่าหุบไปแล้วครับ